นี่วันนี้ยายพามาเก็บมะเขือม่วงหลังบ้านจ้า อุ้ย อู้ตายละมีด <laughs> นี่มะเขือม่วงของยาย ใส่ตะกร้าไว้ก่อนนะ ยายว่าจะไปทำไอ้นี่ ว่าจะชุบไข่ทอด นี่ใบที่สองแล้ว สวยไหม เราเอาไปชุบไข่อร่อยดีไม่ต้องซื้อ นี่อีกใบหนึ่งจ้า อีกใบหนึ่งจ้า นี่นี่นี่ตัดมาจากต้นเลย สวยไหมจ้า หมดหรือยัง หมดหรือยังจ๊ะอ่ะแค่นี้ก็พอกินแล้วเนาะ เยอะไหมมีอีกไหม อีกใบหนึ่งเอาใบนี้ก็มีอีกใบหนึ่งลองก็ดูแล้วกันถ้ามันพอก็โอเค นี่จ้า เนี่ย มีต้นสองต้นเองจ้ะน่ากินมากเลย แค่นี้ก็พอแล้วมั้งมองไม่ค่อยจะเห็นเลย มันชอบหลบซ่อนอยู่จ้ะนี่นี่เดี๋ยวเอาไปตัดอุ๊ยเห็นไหมไหมอุ้ยก้มก็ปวดหลังคนแก่ นี่ สวยๆ ทั้งนั้นเลย